ฟีซาบีลิลลาห์เนี่ย เนี่ย ซาบีลิลลาห์นี่หมายถึงอะไรคำว่าซาบีลแปลว่าตอรีก แปลว่าหนทางที่เราบอกในหนทางของอัลลอฮ์ฟีซาบีลิลลาห์เนี่ยหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยซาบีลมันแปลว่าอัตตอรีกหนทาง อัลลอฮ์ก็คือนามของพระผู้เป็นเจ้าซาบีลิลลาห์ก็คืออัตตอรีกุลมูซิละตุอิลามารฎอติลลาห์อิอติกอดันวะอามัลันคือทางที่มันจะนำเรา เข้าไปสู่ความยินดีพอพระทัยขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าในทางอิอติกอดกะหลักศรัทธาของเราหรือในทางปฏิบัติก็แล้วแต่ทีนี้ในกุรอานุลกะรีมเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวคำว่าฟีซ